ห้องน้ำใช้ไม่ได้ฉันจะไปอึตรงที่อ่างล้างมือก็ได้ ลงดีกว่าเว้ย โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยหลังฉันโอ้ โอ้ย ปวดท้องจังเลย ห้องน้ำใช้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเว้ย ฉันจะไปอึตรงที่อ่างล้างมือก็ได้
เฮ้ยนี่หนู มาทำอะไรตรงนี้ลูก
ผมผมมาอึครับคุณน้า
ลงมาเร็วลงมามันอันตรายนะลูกนะเดี๋ยวตกลงมาแขนขาหักเอา
ผมอึผมก็อึบนอ่างล้างมือ ไม่ได้ไปอึใส่หัวคุณน้าสักหน่อยจะไปไหนก็ไปไปไอ้แก่
ก็ได้ก็ได้
ลงดีกว่าเว้ย โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยหลังฉันโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ หลังฉัน ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยฉันน่าจะเชื่อที่คุณน้าเขาเตือนน่ะ หลังฉันขยับไม่ได้เลย โอ้ยเหม็นก็เหม็น โอ้ อย่าอึเรี่ยราดอึไม่เป็นที่มันจะทำให้เกิดอันตรายได้จำไว้นะครับน้องๆหนูๆอย่าอึบนอ่างล้างมือ
ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ